สวัสดีครับผมตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยออมสินทุกงวดนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับรางวัลเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์รางวัลเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออก หก แปด ศูนย์ สอง เก้า สี่ หก แปด ศูนย์ สอง เก้า สี่เลขสามตัวเลขที่ออก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์รางวัลเลขสองตัวล่างออก เก้า สี่ เก้า สี่ รางวัลเลขสองตัวบนออก สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ